ขณะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นก็ไปบุกถึงที่เยอรมันกับงาน ITB Berlin ซึ่งเป็นการจัดแสดงงานของการท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลกหวังครับคนยุโรปจะเข้าไทย หก ล้านคน นายโชติ ตราชูประธานกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะครับพร้อมด้วยเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเบอร์ลินและผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกันเปิดพื้นที่คูหาท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับบนพื้นที่กว่า ห้าร้อยสี่สิบ ตารางเมตรในงานมหกรรมส่งเสริมการขายท่องเที่ยวที่สำคัญและใหญ่ที่สุดของโลก ITB Berlin สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีนะครับและมีอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลกก็ได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวจากหลากหลายประเทศครับเข้ามาเจรจากับผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับวงการท่องเที่ยวของบ้านเราซึ่งยกทัพไปร่วมงานนี้ถึง เจ็ดสิบ รายนะครับททท.จัดงานภายใต้แนวคิด Amazing New Chapter Thailand Year สองพันยี่สิบสาม ครับเน้นส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบ Health and Wellness นะฮะและการท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและยั่งยืนคือในงานเนี่ยมีการสาธิตการผสมน้ำมันหอมระเหยและน้ำมันนวดจากสมุนไพรโดยแพทย์แผนไทยจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรและสาธิตการนวดแพทย์แผนไทยด้วยนะครับซึ่งได้รับการรับรองจากยูเนสโกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติก็ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับ นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยนะครับในงานดังกล่าวเนี่ยบอกว่าก็คาดว่าการมาร่วมงาน ITB Berlin สองพันยี่สิบสาม นั้นจะดึงนักท่องเที่ยวยุโรปกลับมาเที่ยวเมืองไทยนี่นะครับไม่ต่ำกว่า หก ล้านคนสร้างรายได้เข้าประเทศ สองจุดสี่ ล้านล้านบาทครับซึ่งใกล้เคียงกับช่วงก่อนที่เกิดโควิด สิบเก้า ซึ่งมีรายได้สูงถึง สาม ล้านล้านบาทจากจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งหมดที่คาดการไว้ประมาณ แปด ล้านคนครับ